สวัสดีตอนเช้าค่ะ Good morning ค่ะทุกคน วันนี้อากาศเย็นจ้า พี่ตูบมาผิงไฟกับแม่ๆ นะคะ อายกล้องเบิ่งนะคะทุกคน นางจะไม่ชอบออกกล้องนะคะ นี่คือดาราช่องของเราจ้า หนาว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  19 องศาด้วยค่ะทุกคน ร้อยเอ็ด 19 องศาค่ะตอนนี้ อายกล้องเนาะ เขาก็ไม่ค่อยอยากออกกล้องเท่าไหร่นะคะทุกคน ตื่นเช้ามาก็มาผิงไฟจั่งซี้ล่ะจ้า วันนี้เป็นวันหยุดนะคะ ไม่ได้ไปทำงาน ผิงไฟกันค่ะพี่ตูบ 19 องศาแล้ว ตูบจะอายกล้องนิดนึงนะคะแม่ๆ โอเค ยังไงก็ดูแลสุขภาพร่างกายนะคะ หนาวแล้วจ้า เทคแคร์ค่ะ